สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบอร์บนกระป๋องน้ำมันเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ หรือ สิบห้า ดับเบิลยู ยี่สิบ อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะและก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะผลิตภัณฑ์ Motul by BikeCare นะครับที่ส่งน้ำมันเครื่องมาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะมีหลายเบอร์มากเลยนะครับและที่เห็นกันอยู่บนโต๊ะนะฮะเป็น Motul รุ่น เจ็ดพันหนึ่ง นะครับที่ผมได้มาทั้งหมดมี ห้า เบอร์นะฮะเรามาดูกันเบอร์แรกก่อน อันนี้เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเบอร์นี้น่าจะคุ้นเคยกันนะฮะ กระป๋องต่อไปเป็น สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เบอร์ยังคุ้นๆหูอยู่เดี๋ยวมันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็น สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเกรดทั้งหมดที่เอามาเนี่ยเป็นเกรด เอส เอ็น นะฮะ เอ พี ไอ เอส เอ็น ซึ่งมาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็น เจ็ดพันหนึ่ง เหมือนกันนะฮะ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เบอร์เริ่มแปลกแล้วเว้ยและอันนี้นะฮะโหดสุดแล้ว สิบ ดับเบิลยู หกสิบ นะครับคือเบอร์มันเยอะขนาดนี้นี่แค่รุ่นเดียวนะเว้ยสำหรับน้ำมันเครื่อง เจ็ดพันหนึ่ง ที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีทั้งหมดที่ให้ดูบนโต๊ะขำๆนะนี่ห้าเบอร์เข้าไปแล้วนะก็จะเริ่มเกิดความสงสัยกันนะฮะว่าแล้วผมต้องใช้เบอร์ไหนวะ <laughs> ถูกไหม เพราะว่าเบอร์มันเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นในเทปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเบอร์น้ำมันเครื่องล้วนๆนะฮะมาตรฐานน้ำมันเครื่องพวก เอ พี ไอ อะไรพวกนี้ไม่พูดถึงนะฮะเอาแค่เบอร์อย่างเดียวก่อนจากตัวอย่างกระป๋องนี้นะฮะเป็น เจ็ดพันหนึ่ง ก็จริงและทุกอันก็เป็น เจ็ดพันหนึ่ง เหมือนกันหมดนะครับแต่อย่างกระป๋องนี้คือ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับหรือเอาแบบใกล้ๆกันหน่อยก็ได้ อันนี้เป็น สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ แล้วไอ้สองกระป๋องนี้มันควรจะใช้เบอร์ไหนเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันง่ายๆนะฮะเบอร์น้ำมันเครื่องเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นเบอร์ความหนืดของน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วมันหนืดประมาณไหนวะมันหนืดระดับไหนบางทีจะนึกภาพลำบากนะฮะเอาเป็นแบ่งตัวหน้าก่อนแล้วกัน สิบ ดับเบิลยู เนี่ย W คือ Winter นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเบอร์น้ำมันเครื่องเบอร์อื่นๆในยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นๆเนี่ยเราก็จะเจอเบอร์ประมาณแบบ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ด้วยซึ่งในความเป็นจริงแล้วในบ้านเราเนี่ยไอ้เบอร์ชุดหน้าเนี่ยแทบไม่ต้องสนใจดูก็ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นเบอร์ของฝั่งทางเมืองหนาวนะฮะตัว W หรือ W เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Winter นะฮะรอบนี้เรามาเทียบตารางกันง่ายๆแล้วกันจะได้เห็นภาพด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา search คำว่าเบอร์น้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีตารางที่เป็นลูกศรประมาณนี้แบบนี้นะฮะ ซึ่งบางทีเราดูเราก็ยังงงๆอยู่แล้วบางทีข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดนะฮะอย่างตัวอย่างตรงเนี้ยข้างล่างตารางเขียนว่าเป็นอุณหภูมิแบบหน่วยฟาเรนไฮต์นะฮะแต่ว่าคำอธิบายดันเป็นองศาเซลเซียสไปกันใหญ่แล้ว ซึ่งถ้าเรา search เกี่ยวกับเบอร์น้ำมันเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอธิบายไว้นะฮะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยมันเป็นยังไงมันทนอุณหภูมิลักษณะประมาณไหนอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยไอตัวค่า W เนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเมืองหนาวใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเฉพาะชุดหน้าก่อนนะฮะว่า สิบ ดับเบิลยู สิบห้า ดับเบิลยู เนี่ยมันคืออะไรนะฮะอันนี้จะเป็นตารางที่เห็นกันประจำนะฮะ เขาก็จะมีเขียนว่าอ่ะเบอร์ ศูนย์ W เนี่ยมันครอบคลุมอุณหภูมิตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะฮะซึ่งค่าชุดแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู สิบ ดับเบิลยู หรือ สิบห้า ดับเบิลยู รวมไปถึง ยี่สิบ ดับเบิลยู เนี่ยมันคือค่าการต้านทานการเป็นไขนะฮะเพราะว่าถ้าอุณหภูมิเย็นมากๆเนี่ยจากตารางเนี่ยถึงจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็จริงนะฮะแต่ว่ามันเป็นอุณหภูมิที่เป็นติดลบหมดเลยนะฮะซึ่ง ศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ยคือทนได้ที่ลบสามสิบห้านะฮะ ห้า ดับเบิลยู เนี่ยก็คือลบสามสิบตามตารางนะฮะส่วน สิบ ดับเบิลยู ก็ลบยี่สิบอะไรประมาณนี้ไปแต่ที่บอกนะฮะว่าบ้านเราไม่มีความจำเป็นต้องดูเรื่องพวกนี้เลย ลองเทียบง่ายๆก็ได้จากเบอร์ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ มันเทียบได้กับประมาณนี้คือศูนย์องศาฟาเรนไฮต์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูชาร์ตที่เป็นศูนย์องศาฟาเรนไฮต์อันนี้คือตารางนะครับตารางเทียบฟาเรนไฮต์กับองศาเซลเซียสนะฮะเมื่อกี้นี้คือศูนย์องศาฟาเรนไฮต์ถูกไหมเพราะว่าตารางเมื่อสักครู่นี้มันกำกับว่าเป็นองศาฟาเรนไฮต์แล้วเราลองดูที่ตารางนี้นะฮะศูนย์องศาฟาเรนไฮต์มันอยู่ประมาณช่วงนี้มันเทียบเท่ากับองศาเซลเซียสที่ประมาณลบสิบแปดถึงลบสิบเจ็ดขนาดเบอร์ ยี่สิบ ดับเบิลยู ยังทนอุณหภูมิที่ติดลบได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะฮะแล้วถ้าเบอร์ต่ำกว่านั้นมันยิ่งทนได้มากกว่านี้อีก ศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ยตามตารางเมื่อสักครู่นี้ก็คือลบสามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์นะฮะลบสามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์อยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ประมาณช่วงนี้แล้วถ้าเทียบกับองศาเซลเซียสเนี่ยมันก็จะประมาณลบสามสิบเจ็ดถึงลบสามสิบแปดองศาเซลเซียสนะฮะบ้านเราคงไม่มีที่ไหนติดลบขนาดนี้มั้งเพราะว่าต่อให้วิ่งบนดอยเนี่ยก็น่าจะประมาณศูนย์นะฮะมันไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้นะถ้าต่ำกว่านี้ต่อให้ติดลบเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินติดลบห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะฮะ สิบ ดับเบิลยู อะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นบ้านเราแทบไม่ต้องดูเลยนะต่อไปเป็นเลขชุดหลังบ้างนะฮะอันนี้เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะแล้วส่วนอันนี้เป็น สิบ ดับเบิลยู หกสิบ หรือไม่งั้นก็เอาเป็นกระป๋องนี้อ่ะ เอาง่ายๆว่าค่าหน้าเนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหมมันเป็น สิบ ดับเบิลยู เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าไอ้เลขตัวหลังเนี่ย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ จะเลือกกระป๋องไหนดีวะ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะฮะว่าไอ้เลขตัวหลังเนี่ยที่เป็นเบอร์ห้าสิบ สี่สิบ หรือหกสิบเนี่ยนะมันเป็นยังไงมันต่างกันตรงไหนนะฮะกลับมาที่ตารางเดิมนะฮะซึ่งตารางเนี้ยถ้าเราไป search ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้แหละและตามข้อมูลที่เขาให้กันเนี่ยเป็นค่าทนความร้อนที่อุณหภูมิร้อยองศาเซลเซียสขึ้นไปแต่ในความเป็นจริงมันเป็นองศาฟาเรนไฮต์เว้ยแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามันอยู่ที่ประมาณร้อยองศาแล้วกันจะเป็นหน่วยไหนช่างมันและค่าความหนืดตั้งแต่ร้อยองศาขึ้นไปเนี่ยในองศาฟาเรนไฮต์เนี่ยค่าความหนืดของเบอร์ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบพวกเนี้ยมันเป็นยังไงมันต้องเทียบกับอะไรบางทีก็ไม่เข้าใจถูกไหมมันหนืดประมาณไหนวะเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันนะฮะตารางนี้เป็นค่าความหนืดนะฮะ โดยที่เราต้องดูเนี่ยก็คือตรงนี้ เอส เอ อี Energy Oil เนี่ยนะฮะก็คือเป็นเกรดของมาตรฐาน เอส เอ อี ที่เขากำหนดไว้เป็นเบอร์ต่างๆที่เราใช้กันเนี่ยแหละก็คือไอ้พวก สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ หรือจะเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ เนี่ยเบอร์พวกนี้เป็นเบอร์ที่กำหนดโดย เอส เอ อี นะฮะ เอส เอ อี เนี่ยย่อมาจาก Society Automotive Energy นะฮะใช่ไหม Energy หรือ Engineer ประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปก็แล้วกันนะว่าตกลงมันย่อมาจากอะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะตัวย่อองค์กรเขานะครับที่เขากำหนดมาตรฐานไว้ทีนี้จากตารางเนี่ยเราให้เรามาดูตรงนี้นะฮะนี่คือหน่วย ซี เอส ที นะฮะ ซี เอส ที ย่อมาจาก Centistoke นะฮะเป็นค่าความหนืดนะฮะ ซี เอส ที เนี่ยมีสองอันนะฮะมี ซี เอส ที ที่เป็นร้อยองศากับสี่สิบองศาเป็นการวัดค่าความหนืดที่อุณหภูมิสี่สิบองศากับที่ร้อยองศานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตามตารางที่เราไปค้นเจอกันประจำเนี่ยไอ้ว่าไอ้ตารางค่าความหนืดของน้ำเบอร์น้ำมันเครื่องต่างๆมันต่างกันตรงไหนและส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามันเป็นค่าความหนืดที่อุณหภูมิร้อยองศาขึ้นไปต้องมาเทียบกับตารางนี้นะฮะ ว่าความหนืดร้อยองศาขึ้นไปเนี่ยน้ำมันแต่ละเบอร์มันมีค่าความหนืดที่เท่าไหร่เพราะที่มีบนโต๊ะเนี่ยมันจะมีเบอร์ประมาณต่ำสุดก็คือสี่สิบกระป๋องนี้สี่สิบนะฮะสี่สิบคือตัวนี้นะฮะสี่สิบคือตรงนี้แล้วลองดูสี่สิบมันจะอยู่แรงประมาณนี้นะฮะเนี่ยประมาณนี้สี่สิบ สิบ ปึ๊บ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 ค่าความหนืดเขาจะอยู่ที่สิบต้นๆนะฮะถึงประมาณสิบหกเซนติสโตรก แล้วไอ้สิบหกเซนติสโตรกมันจะประมาณไหนเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมค่าความหนืดเนี่ยเอาง่ายๆถ้าเป็นหนึ่งเซนติสโตรกก็คือน้ำเปล่าน้ำเปล่าที่เรากินกันทั่วๆไปเนี่ยน้ำสะอาดน้ำในขวดหรือว่าน้ำที่เปิดจากเครื่องกรองน้ำค่าความหนืดจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติสโตรกนะฮะอันนั้นคือวัดจากอุณหภูมิห้องปกตินะอุณหภูมิปกติก็จะประมาณสามสิบองศาประมาณนี้นะฮะค่าความหนืดของน้ำเปล่าลองดูดิว่าถ้าเป็นอุณหภูมิปกติเนี่ยแล้วก็ต่อเข้ามาประมาณนี้ ค่าความหนืดของอุณหภูมิที่ปกติถามว่าปกติไหมในชาร์ตเนี่ยคือสี่สิบองศาสี่สิบองศาของน้ำมันเครื่องเบอร์ตัวหลังที่เป็นเบอร์สี่สิบเนี่ย ค่าความหนืดเขาจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงประมาณสองร้อยนะฮะอันนี้คร่าวๆนะแต่ถ้าน้ำเปล่าจะอยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งเบอร์หนึ่งแต่พออุณหภูมิเปลี่ยนเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่ประมาณร้อยองศาค่าความหนืดก็จะลดเหลือประมาณสิบต้นๆถึงสิบหกตามที่ที่ดูจากตารางนะฮะทีนี้ถ้าเป็นเบอร์น้ำมันที่สูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วกันอันนี้เป็นเบอร์ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ ถึงประมาณช่วงนี้ ที่อุณหภูมิร้อยองศาเหมือนกันค่าความหนืดเขาจะอยู่ที่ประมาณสิบปลายๆก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดถึงประมาณยี่สิบต้นๆก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามตามตารางนะฮะเพราะฉะนั้นจากตารางที่เห็นกันเนี่ยถ้าอุณหภูมิเท่ากันค่าความหนืดของเบอร์ห้าสิบหรือเบอร์ที่สูงกว่าเนี่ยก็จะมีค่าความหนืดที่สูงกว่าเบอร์ที่ต่ำกว่าก็คือเบอร์สี่สิบในตารางนะฮะที่เทียบให้ดูเพราะฉะนั้นจากเบอร์ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะฮะเอาเลขหลังนะฮะเลขสี่สิบกับเลขห้าสิบเนี่ยถ้าอุณหภูมิเท่ากันอย่างตารางเมื่อกี้คืออุณหภูมิที่ร้อยองศานะฮะร้อยองศาเซลเซียสด้วยค่าความหนืดที่น้ำมันเครื่องยังให้ได้อยู่เนี่ยเบอร์ห้าสิบก็จะหนืดกว่าเบอร์สี่สิบนะฮะประมาณนี้นะครับและทีนี้จะเลือกน้ำมันเครื่องเบอร์ไหนให้เหมาะกับรถเรานะฮะวิธีเลือกก็ไม่ยากฮะเอาเบอร์น้ำมันเครื่องติดรถเป็นหลักเนี่ยแหละน้ำมันเครื่องติดรถส่วนใหญ่นะฮะจะมีอยู่ประมาณสองเบอร์ก็คือเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ กับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะอย่างรถที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ย Yamaha Aerox เบอร์มาตรฐานก็คือ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะใช้กระป๋องนี้ได้เลยนะครับและเบอร์ห้าสิบกับหกสิบนี่เหมาะกับใครเบอร์ที่มีค่าความหนืดสูงขึ้นไปนะฮะอย่างเบอร์ห้าสิบหรือเบอร์หกสิบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเหมาะกับรถที่มีการใช้งานมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วหรือเครื่องยนต์มีความสึกหรอมากยิ่งขึ้นนะฮะเราก็สามารถที่จะขยับจากเบอร์สี่สิบเนี่ยไปเป็นเบอร์ห้าสิบได้นะครับแต่แนะนำว่าไม่ต้องหนืดมากนะเพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องเบอร์หนืดเกินไปนะฮะไม่สัมพันธ์กับสภาพเครื่องยนต์เนี่ยมันจะดึงกำลังเครื่องยนต์นะฮะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีความหนืดสูงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสรุปง่ายๆเลยวิธีการเลือกเบอร์น้ำมันเครื่องเอาเบอร์ตั้งต้นจากโรงงานเป็นหลักก่อนนะฮะและถ้ารถคุณมีการใช้งานที่เป็นระยะเวลายาวนานขึ้นแล้วเครื่องยนต์มีการสึกหรอเพิ่มมากขึ้นทีนี้ก็จะเริ่มมีคนถามแล้วว่ามันต้องสึกหรอประมาณไหนวะพี่ถึงจะเริ่มเปลี่ยนเบอร์ได้คือจริงๆมันก็ไม่มีเกณฑ์ตายตัวนะฮะว่ามันต้องประมาณเนี้ยแล้วก็เกิดการสึกหรอเพราะว่าพฤติกรรมการขับรถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนก็ขับปกติเรื่อยๆชิวๆบางคนนี่เห็นไฟแดงเป็นไม่ได้พอไฟเขียวปุ๊บบิดหมดปอกเพราะฉะนั้นอัตราสึกหรอก็จะไม่เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะกำหนดไม่ได้นะฮะว่ามันต้องประมาณ หมื่นสองพัน โลหรือเปล่าหรือ สองหมื่นสี่พัน โลถึงจะเริ่มขยับเบอร์น้ำมันเครื่อง อันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของพวกคุณนะฮะว่าพวกคุณขับขี่รถกันเป็นยังไงนะครับโอเคครับเรื่องราวของเบอร์น้ำมันเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะค่าความหนืดมันหนืดประมาณไหนหนืดยังไงเทียบกับอะไรก็ตามที่เล่าไปนะฮะยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะและถ้าเห็นว่าเรื่องราวตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ดียังไงก็รบกวนอย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะและสุดท้ายแล้วถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามพ่อบ้าน Station นะครับยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับและสาระยานยนต์ดีๆที่จะมากันในทุกวันเสาร์นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ